นี่คือเจ้าตัว NMAX TCS 2023 ล่าสุดจากทางค่าย Yamaha จริง ๆ แล้วในรุ่นท็อปสุดของ NMAX จะมี NMAX Connected ที่มีราคาวางไว้อยู่ที่ 98,000 กับอีก 500 แต่ตัวนี้มาแทนเจ้าตัว Connected เพราะว่าตัดเจ้าตัวเทคโนโลยี Y Connect ออกไปเหลือราคาแนะนำอยู่เพียงแค่ 97,000 บาทเท่านั้น วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว NMAX สีแดงตัวท็อปล่าสุดที่เหลือเพียงแค่ตัว TCS Traction Control ในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีความแตกต่างจากรุ่นรองท็อปกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมารีวิว NMAX ใหม่ล่าสุดนะทุกคนจริงๆแล้ว NMAX มีหลายคนที่รอคอยเจ้าตัวปี 2024 อยู่นะทุกคนแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโฉมหรือเปล่านะครับ แต่ NMAX ยังเหลืออีกหนึ่งรุ่นที่ยังใช้ชื่อนามสกุล 2023 อยู่นะครับคันนี้เป็นเจ้าตัว TCS 2023 นะครับจริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่า NMAX มีทั้งหมด 3 รุ่น จริงๆ แล้วมี 2 รุ่นนะทุกคนมี 2 รุ่นก็คือจะมีเจ้าตัวรุ่นนี้ล่าสุดเลยก็คือ NMAX TCS 2023 แล้วก็จะมีเจ้าตัว Standard 2023 มีรุ่นละ 3 สีนะ ส่วนในรุ่นที่เป็น Connected ก่อนหน้านี้ที่มีราคาแนะนำอยู่ที่ 98,000อีก500 ตัวนั้นทาง Yamaha ยกเลิกการผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ยกเลิกก็เหมือนไม่ยกเลิกนะทุกคนเพียงแค่ยกเจ้าตัวเทคโนโลยี Y Connect ออกไปนะ ก็เหลือเพียงแค่ตัวระบบ TCS Traction Control ที่แตกต่างกันกับในรุ่น Standard และก็เหลือในเรื่องของโช้คหลังที่สามารถปรับได้นิดหน่อยนะครับ ที่มีความแตกต่างกับรุ่น Standard นะ พร้อมกับอัพราคาลงมานิดนึงนะทุกคนเหลือราคาแนะนำอยู่เพียงแค่ 90,000 กับอีก 7,000 บาทเท่านั้นนะ ในเรื่องของเทคโนโลยี Y Connect ตอนนี้ทาง Yamaha ก็แจ้งเป็นที่ชัดเจนแล้วนะทุกคนว่ามีการกินกระแสไฟเกินควรนะทำให้รถมีปัญหาแบตหมดนะ ตอนนี้ก็เกิดการเรียกคืนกันเป็นแสนคันนะสำหรับประเทศไทยนะครับตัวนี้ Yamaha ก็ยื่นอกรับผิดชอบเต็มที่นะทุกคนใครที่มีเทคโนโลยี Y Connect หรือว่ารุ่นที่มีเทคโนโลยี Y Connect อยู่ก็สามารถนำรถเข้าไปเคลมกล่องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ได้นะทุกคนตัวนี้ทาง Yamaha รับผิดชอบ 100% นะทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับในเรื่องของเทคโนโลยี Y Connect นะครับในปี 2023 ที่ผ่านมาทาง Yamaha ก็ตัดสินใจยกเลิกการใช้ตัวเทคโนโลยี Y Connect ไปเกือบทุกรุ่นนะทุกคน ปี 2024 ก็ยังไม่มีนะทุกคนก็ยังไม่มีนะก็ยังไม่แน่ใจว่าทาง Yamaha จะนำกลับมาใช้อีกหรือเปล่านะครับสำหรับเทคโนโลยี Y Connect นะคำว่า YY นี่แหละมันทำให้วุ่นวายกันทั้งประเทศเลยนะทุกคนทำให้รถมีปัญหานะตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคลมก็สามารถติดต่อเคลมได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวมาดูกันคันนี้มีอะไรดีสำหรับ NMAX คันนี้เป็นสีแดงนะทุกคนในรุ่น TCS 2023 จะมีทั้งหมด 3 สีเหมือนกันกับในรุ่น Connected ก็คือจะมีสีแดง สีเทาและก็สีเขียวนะคันนี้เป็นสีแดงนะแตกต่างกันเพียงแค่ชุดสีนะทุกคนไม่ต้องห่วงว่าสีไหนเซอร์กันตัวนี้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของช่างกิจได้นะครับคันนี้ NMAX 2023 เป็นเครื่องยนต์ 155 ซีซีนะทุกคน ตัวเครื่องยนต์มีหลายคนที่ สงสัยหรือว่ามีหลายคนที่สอบถามช่างกิจว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องยนต์ไหม 2024 ช่างกิจตอบได้เลยว่าไม่มีทางที่จะเปลี่ยนเครื่องนะทุกคนยังเป็นเครื่อง Blue Core 155 cc VVA ของทาง Yamaha ตัวนี้อยู่นะที่ใช้อยู่ในเจ้าตัว NMAX กับ Aerox นะยังใช้เป็นเครื่องตัวนี้แน่นอนนะเพราะว่าในการปรับเปลี่ยนเครื่องเนี่ยบางช่องก็ไปลงว่ามีการปรับเปลี่ยนเครื่องเป็น 165 cc นู่นนี่นั่น บอกเลยว่าไม่มีทางนะทุกคนเพราะว่าถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องนะทุกคนจะต้องเป็นการยกชุดทั้งระบบเลยนะทุกคนเครื่อง 155 ก็อาจจะต้องยกเลิกไปเลยนะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะตัวนี้ทางยามาฮ่าเขาคงไม่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่หรอกก็คงใช้ในเครื่องนี้อยู่เครื่องนี้ก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะทุกคนเป็นเครื่องที่มีระบบวาล์วแปรผัน VVA นะก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับตัวระบบ วาล์วแปรผัน VVA ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะทุกคนตัวนี้ในนิยามคำว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะสำหรับในเรื่องของเครื่องยนต์นะใครที่ใช้เครื่องยามาฮ่านะที่ใช้วาล์วแปรผัน VVA จะรู้สึกได้ถึงอัตราเร่งถึงการตอบสนองแรงบิดแรง torque ต่างๆนะสำหรับในเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ 155 cc Blue Core VVA นะทุกคนมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะถือว่าสุดยอดมากนะแล้วก็ในระบบตัวนี้ในเครื่องตัวนี้ก็ยังมีตัวระบบ TCS Traction Control นะครับ TCS Traction Control คืออะไรก็คือการปรับสมดุลของล้อนะทุกคนเมื่อตัวเซ็นเซอร์เขาจับได้ว่าล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมีการหมุนที่ไม่สัมพันธ์กันเนี่ยเขาจะลดกำลังอัดของเครื่องยนต์นะตัวนี้จะทำให้เครื่องยนต์ไม่สามารถเร่งได้นะทุกคนจะตัดระบบนะตัดกำลังอัดของเครื่องยนต์นะก็เป็นระบบความปลอดภัยของทางยามาฮ่าที่ใส่มาในรุ่น TCS นะทุกคน NMAX 2023 นะครับ ระบบไฟต่างๆนะไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่เป็น LED ทั้งหมดนะทุกคนเหลือเพียงแค่ไฟเลี้ยวที่ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับแต่ก็หลอดไส้ก็ไม่ใช่ปัญหานะสำหรับตำแหน่งไฟเลี้ยวก็ไม่ได้ใช้งานหนักหนาอะไรนะทุกคนเพียงแค่เปิดให้สัญญาณกะพริบเฉยๆนะครับตัวนี้มีระบบไฟสัญญาณฉุกเฉินมาจากโรงงานเลยนะครับติดมาให้ในตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะถ้าเราเปิดตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินก็จะไม่สามารถเปิดไฟเลี้ยวได้นะครับสำหรับเจ้าตัว NMAX 2023 นะครับหน้าจอ LCD ของเขาตัวนี้ก็เป็นการดีไซน์ออกแบบที่ครบทุกฟังก์ชันในตำแหน่งนี้ทั้งหมดนะทุกคนสามารถมองชัดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับสำหรับเจ้าจอเรือนไมล์ของเจ้าตัว NMAX นะครับตัวแฮนด์ฝั่งทางด้านขวานะทุกคนตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Stop and Start System ให้นะตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันการดับเครื่องอัตโนมัติของทาง Yamaha นะทุกคนเราสามารถเปิดหรือปิดการทำงานของฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัวระบบ Stop and Start System นะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่มสัญญาณไฟฉุกเฉินปุ่ม Start นะครับตัวนี้จะให้มาเพียงระบบ Start มือด้วยระบบไฟฟ้าเท่านั้นนะไม่มี Start เท้าสำรองให้ทุกคนนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะมีตำแหน่งไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวซ้ายขวาสัญญาณแตรแล้วก็จะมีตัวปุ่ม เมนูที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะทุกคนจะสามารถกดเพื่อเปลี่ยนทิศต่างๆของหน้าจอนะ เพื่อเข้าไปดูข้อมูลต่างๆของเจ้าตัวรถผ่านทางหน้าจอได้นะครับ นี่คือตัวปุ่มต่างๆของเขาสำหรับเจ้าตัว NMAX นะครับ ตัวระบบกุญแจให้มาเป็นแบบกุญแจ Key Smart ทั้งหมดเลยนะทุกคนทั้งรุ่นท็อปรุ่น standard นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดสวิตช์ล็อกคอเปิดเบาะเปิดเติมน้ำมันในตำแหน่งนี้ได้ทั้งหมดนะ ที่สำคัญนะทุกคนเตือนเลยนะสำหรับใครที่ใช้ตัวกุญแจ Key Smart ด้วยกุญแจรีโมทของทางยามาฮ่าอยู่นะครับ รหัส 6 ตัวห้ามหายหรือว่ารีโมทห้ามหายถ้ารหัสหายแต่ถ้าหายทั้ง 2 อย่างเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะ ต้องยกทั้งชุดนะ มีค่าใช้จ่ายเกือบหมื่นนะครับสำหรับเจ้าตัวระบบกุญแจของเขานะครับ ของทางด้านซ้ายก็จะมีช่องต่อสัญญาณไฟ 12 โวลต์ให้นะทุกคนชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์มือถือผ่านทางด้านหน้านี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวของคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับ ตัวการออกแบบการดีไซน์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องขึ้นอยู่กับคนชอบนะทุกคนถ้าชอบในรุ่นที่เป็น 155 cc ของทาง Yamaha ก็จะมีเจ้าตัวนี้แหละมี NMAX กับ Aerox ให้ทุกคนเลือกนะ NMAX จะออกในสไตล์สปอร์ตแตกต่างจากเจ้าตัว Aerox นะ Aerox ก็จะออกในสไตล์ big scooter นะ ตัวนี้ก็จะมีท่านั่งและก็มีการออกแบบการดีไซน์ที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูในเรื่องของชุดเบาะของเขา ตัวนี้ เมื่อเรานั่งขับเนี่ยจะรู้สึกถึงความสบายนะทุกคน เบาะเขาค่อนข้างที่จะทำมาบางนะทุกคนสอดรับกับ ท่านั่งของตัวรถนะ เพราะว่ามองไกลๆเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าคันนี้มันนิยามเกิดมาจากเจ้าตัวเจ็ตสกีนะทุกคน ตัวพักเท้าจะมี 2 พักนะ มีด้านล่างกับด้านบนนะ ถ้าเรานั่งเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะเหยียบได้นะสำหรับคนขับนะครับ ส่วนคนซ้อนก็จะมีพักเท้าต่างหากให้นะ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นโลหะนะ สามารถเปิดลงแบบนี้สามารถเหยียบพักเท้าได้นะครับ ส่วนของคนขับก็จะมี 2 ที่มีด้านล่างกับด้านบนนะ เลือกวางเท้าได้ตามสบายเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว NMAX TCS 2023 นะครับ ตัวระบบการสะเทือนของเขาด้านหน้าให้มาเป็นแบบ telescopic นะทุกคนเป็นกระบอกโช้คสีดำหัวตรงนะ ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่เกลียวสีดำนะ ความพิเศษในรุ่น TCS ก็สามารถปรับเจ้าตัวโช้คหลังได้นะ ถึงจะมีเหมือนก็ไม่มีแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะทุกคนสามารถปรับได้อยู่นิดนึงนะทุกคน ปรับระดับความสูงเพิ่มขึ้นได้อีกนิดนึงนะเพื่อรองรับน้ำหนักนะ ถ้าเรามีคนซ้อนที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็สามารถปรับขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับสำหรับตัวระบบการสะเทือนของเขานะครับ ตัวระบบเบรกให้มาเป็นแบบดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะความพิเศษของเขาก็คือจะได้เป็นตัวระบบ ABS ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับในรถบางรุ่นที่เป็นตัวระบบเบรกที่เป็น ABS เนี่ยบางรุ่นก็อาจจะได้เป็นแค่ล้อหน้าแต่ใน NMAX ได้เป็นทั้งล้อหน้าล้อหลังทุกคันนะทุกคน แต่ในความที่เป็น ABS 2 ล้อล้อหน้าล้อหลังนะทุกคนย้ำเลยนะ ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวระบบปั๊มไฮดรอลิกควบคุม ABS นะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะทุกคนตัวนี้ราคาเบิกอะไหล่อยู่ที่ 20,000 นะทุกคนเพียงแค่ตัวระบบปั๊ม ABS เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับตัวล้อให้มาเป็นล้อแม็กทั้งหน้าและหลังนะขอบ 13 นะครับด้านหน้าเป็นยาง 110/70 ขอบ 13 นะส่วนด้านหลังเป็นยาง 140/70 ขอบ 13 นะครับเป็นยางเรเดียนเป็นยางแบบไม่มียางในทั้งหน้าและหลังนะยี่ห้อ IRC นะครับยางหลัง 130/70 นะเมื่อกี้ช่างกิจพูดไปว่าเป็น 140/70 นะครับตัวระบบเบรก เป็นดิสเบรกดิสเบรกเขาจะมาแอบอยู่ตรงนี้นะทุกคนสำหรับเจ้าตัวดิสเบรกหลังของตัว NMAX นะครับตัวห้องสายพานต่างๆ ก็ถือว่า สวยงามนะทุกคนสวยงามลงตัวนะ แล้วก็อยู่ใน สีที่เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะทุกคนสำหรับตัวชุดเครื่องชุด ห้องสายพานหรือว่าสิ่งครอบต่างๆครอบท่อต่างๆ ก็อยู่ในชุดสีดำนะครับถือว่าสวยงามมากนะครับ ตัวคำว่า NMAX ตรงด้านท้ายตรงนี้ให้มาเป็นตัว 3D นะทุกคนสวยงามมาก ถ้าเป็นตัวสติกเกอร์เนี่ย มันจะอีกแบบหนึ่งนะ แต่ตัวนี้มันเป็น 3D สีดำถือว่าสวยงามมากนะครับ นี่คือเจ้าตัว NMAX ล่าสุดนะ TCS 2023 นะครับ ตัวปี 2024 ช่างกิจยังไม่การันตีนะว่าจะมาหรือไม่มานะ แต่ NMAX ตอนนี้ยังใช้นามสกุล 2023 อยู่นะทุกคนยังไม่มีตัว 2024 นะ ต้องรอลุ้นว่าทาง Yamaha จะปรับเปลี่ยนเป็น All New หรือว่าจะเป็น Minor Change สำหรับเจ้าตัว NMAX ต้องรอติดตามนะ เดี๋ยวช่างกิจมีข้อมูลจะมานำเสนอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในรุ่น NMAX 2024 จากทางค่าย Yamaha นะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ